ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีสุภูสุคนนะครับ พอกัน ยามแลงนะครับ มื้อนี้พา งัวนะครับเอางัวออกมาเล็มหญ้านะครับริมสระ ก็เป็นบรรยากาศยามแลงนะครับ มื้อนี้นะครับ วันที่สิบ สิบ สิบสี่ นะครับสิบสี่พฤศจิกนะครับยามแลง นี่นะครับ ใน ริมบ่อก็มีปลานะมีหญ้าริมขอบบ่อ ก็ให้ให้งัวแหละครับมามาเล็ม นะครับ เป็นบรรยากาศยามแลง ฝน ลิ่นนิดหน่อยนะลิ่นจักหน่อย บ่แรงแต่ว่า ผู้ใดตากข้าวไว้ก็ อ่า สิต้องคิดหลายเพราะว่า ข้าวที่ตากไว้เนาะเกี่ยว ตากในแดดสองแดดฝนมาเนี่ยมันก็เสียหาย มันจะเสียเวลาตากอีกเนาะขายก็โดนกดราคา นะครับ พามาเบิ้งนะครับวัวนะครับ แม่อิงฟ้านะครับตัวนี้มีชื่อว่าแม่อิงฟ้า อ่าส่งลูกสวย ท้องกับ บี แอล Roger วันนี้พามา อ่าเล็มหญ้าข้างนอกคอก บริเวณในสวน ก็มาถ่ายนะครับให้ทุกท่านได้ชม ตอนนั้นก็ ผอมนะครับตอนที่ลูกดูดนม ตอนนี้ก็เริ่มมีน้ำมีนวลขึ้นมาระดับหนึ่ง ก็พอเป็นตะเบิงอยู่ครับ ให้เขาได้เล็มหญ้านะครับเดี๋ยวเขาก็อ้วนนะครับจักหน่อย อันนี้ก็ท้องสองเดือนกว่า สองเดือนกว่า สิเข้าเดือนที่สาม ครับอัลตราซาวด์เรียบร้อยนะครับ ก็ ให้เขาออกมา เล็มหญ้านะครับคลายเครียดเนาะ เพราะว่าฟางก็ตอนนี้ฟางใหม่ก็หมดแล้วนะครับ เหลือแต่ฟางเก่า ของปีที่แล้วนะครับเพิ่นก็บ่ค่อยกิน อันนี้ก็เลย อ่า ให้ออกมาเล็มหญ้านะครับ เว้าภาษาอีสานนะครับอาจสิบ่แข็งแรงนะครับแต่ว่า ก็เว้าลองเว้าเบิ่งนะครับ ลองเว้าเบิ่ง เนี่ยนะครับ หมักม่วงออกดอกเลยเด้อพี่น้อง นะ เดี๋ยวสิได้กินหน่วยแล้วนะครับปลูก บ่ได้จักเดือนก็ได้กินลูกนะครับกินลูก นะฝรั่งก็ได้กินหลายลูกแล้ว เป็นบรรยากาศยามแลงนะครับในสวน อ่ะ ฟังนี่ก็เบิ้งกบ โอ้ กบ น้ำมันลดแล้วยังไม่ได้เปลี่ยน ทักทายท่านผู้ชมเด้อเข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามแน่ บ่ได้ลงคลิป สองสาม มือแล้วครับบ่มีเวลาติดงานนะครับงานหลายช่วงนี้ เดี๋ยวสิมาอัพบ่อยๆ เดี๋ยว พ้อกัน นะครับคลิปหน้าเด้อพี่น้องมื้อนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ